สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ต่ายจะทำพะแนงไก่นะคะ
Vi ska göra panang idag.
พะแนง วันนี้เราจะทำพะแนงนี่ค่ะ
Curry chicken.
แม่ต่ายก็จะทำแบบรสชาติที่เด็กน้อยกินได้เนาะค่ะเนาะ เอาแบบบ่เผ็ดค่ะพี่น้อง ทำแบบสไตล์สไตล์ธรรมดานะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นอกไก่นะคะ อกไก่ ใส่หัวกะทินะคะ โอ้ เด็กๆบอกว่าอย่าทำเผ็ดนะคะแม่ว่าสันพี่น้องเอ้ย แกะนี่ลง นี่รสชาติแบบ สไตล์ฝรั่งค่ะพี่น้อง มีโซนของเอเชียที่เขาขาย เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อืม เอาประมาณนี้ คิดว่านะคะ ว่าจะไม่เผ็ดสำหรับเด็กๆนะคะ อืมพี่น้อง โอเค เราจะลงด้วยไก่ค่ะพี่น้องคะ ไก่แม่ต่ายก็หั่นไว้ เบรสฟิเลียค่ะพี่น้อง อืม เทด้วยกะทิอีกนะคะ ประมาณนี้ ปรุงตามใจชอบเลย ใส่อโรมาลงไปนะคะ อโรมาของฝรั่ง ใส่ซีรัปแทนค่ะ ใส่เกลือไปประมาณนี้นิดนึงค่ะพี่น้อง โอเค อืม เออแบบนี้เนี่ยเด็กฝรั่งเขาถึงจะกินได้ อายุยังหน่อย กินเผ็ดไร้บ่ได้พี่น้องครับ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ให้มันเดือดและไก่สุกก่อนนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ เทด้วยหางกะทินิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยนิดหน่อยค่ะพี่น้อง เพิ่มเข้มข้น โอเค ลงจากหน่อยด้วย ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง ดับไฟเลยค่ะ นี่นะคะสไตล์ง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ เด็กๆจะได้ราดข้าว กับพะแนงไก่นะคะพี่น้อง
Åh, mamma, det doftar så gott.
Det doftar så gott เหรอลูก
Ja, åh, du är bästa kocken i hela världen.
ดี บุ้ย tack så mycket ลูกลีน่าลีน่าอยู่หลังไมค์ลีน่าแม่คะทำไมมันหอมขนาดนี้
Varsågod.
แม่เป็นแม่ครัวที่ดี อืมที่สุดในโลกสำหรับหนูเลยว่าสันพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้มีข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วเราก็มีพะแนงไก่ค่ะ แม่ต่ายทำเองนะคะ นี่ค่ะ มาทานกับเด็กๆ ลูกครึ่งฝรั่งนะคะ พี่น้องคะมีน้ำผสมสมน้ำค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag vi har Panang Gai och ris.
พะแนงไก่ค่ะพี่น้อง
Barnens favorit.
Barnens favorit อ๋ออ๋อ
Och mammas favorit.
Idag har vi ris och Panang Gai.
Mammas favorit พะแนงไก่อะ
Panang Gai.
Thai mat idag. Thai food idag today.
Mm.
Thai food.
Och sen vad får vi dricka då?
Orange,
Apelsin!
orange vatten.
Orangevatten. Apelsin, ja.
Mommy,
Och en apelsin.
Yes.
I love the food and you're best cook in the whole world.
Jag älskar dig.
Bo.
You are the best, best, best cooker in the world.
Yeah, thank you very much both of you. Thank you very much. โอ้
Mamma,
ย
apelsin.
เอาไปสิ แม่คะแม่เป็น แม่ครัวที่เก่งที่สุดในโลกสำหรับหนูว่าแม่ทำอาหาร
En apelsin jag vill ha.
เก่งอร่อย
Wow.
อ่ะ อ่ะ ขอโทษใส่มืออืม
Jag vill ha två.
Du vill ha två? Kan jag få två?
Kan jag få två?
อืม นี่ของแม่วิน
Pivin.
พี่วิน พี่วินครับ
Na.
อืม พี่วิน น้องนา
น้องนา
Nej, nej, nej.
อืม
พี่วิง
พี่วิน
Evelina.
คุยกับแม่บอกว่าอยากมีช่องนะเป็น channel ของตัวเองของพี่วินกับน้องนาวสันโอ้ยแม่แต่ว่าโอเค เดี๋ยวแม่คิดดูก่อนอย่างจังสีเนาะค่ะ เนาะ
Panang är min favorit.
Jag vet mig själv.
Thank you.
Lite ris mer?
Nej.
Nej?
Jag vill ha den
Mm?
en medium.
Medium. Okej. Okay. I come. Så, och den får ni ta
Thai rest Thai restaurant.
med Thai restaurant ว่าสั่นอาหารเมืองไทยว่าสั่นอ่ะว่าท่านในไตเทียนเล็กน้อยหิวข้าวพี่น้องคะ
Thailand restaurant. Nej.
โอเคพะแนงโอเคตักเลยโทเมสัวสกสัวอันนี้แม่ไต่ทำรสไม่เผ็ดนะคะ
Happy birthday to you.
เด็กๆทานได้ แล้วแม่ไต่ใส่ซีรัปแทนน้ำตาลนะคะว้าวลูกเก่งจังเลยลูกอ่ะ
Nej, jag kan blanda panang och
โอเคผมจะผสมแล้ววะสั่นโอ เค
It's my turn.
โอเคตาหนูย่างวะสั่น
Thank you, mommy.
โอเค thank you thank you Lina thank you แม่วิน thank you ท่านผู้ ชม
Man kan göra så här. Man kan blanda också.
อ๋อ Blanda mamma inte gör så stark ลูกกินได้กินได้แม่แม่
Det här är soja.
แม่แม่ทำเผ็ดลูกอืม
När jag börjar att äta.
Kyckling.
อันนี้เป็นซอสญี่ปุ่นซื้อมาจากลีเดนค่ะขวดนี้ซื้อมาจากลีเดนร้านเยอรมันโอเคว้าว äta เลยลูก pröva ลูกโอ้ยล่ะตักให้มาม่าโอ้เก่งจังอืม
Kyckling.
kyckling อืม
Yummy yum.
Mm.
อืม
Gott.
อร่อยไหมลูกกดอืมโอเค äta เลยมาเด้อค่ะ
Jag
I can wait.
พี่น้อง
äta lunch.
ทานข้าวด้วยกันนะคะ
I can't wait and eat.
อืม
Yummy.
Yummy yummy ข้าวนำกันค่ะพี่น้องกินข้าวกับลูกครึ่งฝรั่งกินเป็นบ่ลูก
Supergod.
Supergod เหรอ
Smakar du?
Super, super, super god.
อืมอร่อยมากลีน่าบอก
Mm.
อืม
Mm.
Bästa kocken.
อืม Tack så mycket ลูกแม่ครัวที่ดีที่สุดว่าสั่น
Bästa, bästa,
อืม
bästa kocken.
บ่ได้เผ็ดเด้อลูกว่าซ่าเกิดเลย
Nej.
Nej.
ไม่เผ็ดเลยว่าสั่นตอบทั้งสองคนอ่ะอืมอร่อย Krämigt
Mm.
Mm.
Krämigt med
Coconut milk.
yeah coconut milk อืมรู้พร้อมว่าแม่ตายใส่รู้แม่วินรู้พร้อมว่าแม่ตายใส่กะทิน้ำอืมอืม
อืม
อร่อย
อร่อย อร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
Chicken också ลูกอืม
Smaka chicken.
อืมอืม
Nam, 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 nam.
อืม
Mamma, jag vill äta två miljon gånger.
Två miljoner gånger. แม่คะหนูจะกินสองล้าน
Och jag vill äta tre.
สองล้านครั้งวะค่ะอืมผมจะกินสามสามครั้ง อะ skål ลูกอะโชคดี
Skål.
อะ skål
Så det.
โชคดีครับค่ะ
Skål person โชคดีค่ะ
โชคดีค่ะ skål ท่านผู้ชม
Så skål Peppesson, Sokika.
อร่อยอร่อย Äta เลยลูก อ๋อบักหลาเอ้าบักหลาก็เหมือนไว้แถอ๋อตักที่นิดหน่อยโอเค varsågod ลูกอ่ะบักหลากินอีกตักเอาเลย
Tapping.
อืมพอแล้วลูก ใส่พริกแกงนิดเดียวค่ะพี่น้อง
Jag vill, jag vill äta tre.
อืม ก็มันเหลือ
Eller man kan äta fyra eller fem.
Mamma också tar. Så, varsågod ลูก
Thank you.
อืมอาลีนาอืม gott ลูกแซ่บแซ่บพี่น้องอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยข้าวราดแกงอาหารจานเดียวคันนี้เซข้าวราดแกง
ข้าวราดแกง
ข้าวราดแกง
คารอคารอแกง
ข้าวราดแกงอืมพี่หนาเผ็ดบ่ลูกเผ็ดไหม
Min andra portion.
อ๋อจานที่สองของผมมาสั่น
Mycket ris.
โอเคหนูจะตักข้าวเยอะๆมาสั่น
Okej, okej. Panang, panang.
อ่ะกินข้าวกินข้าว
Panang Gai.
พะแนงไก่ลูกอืม
Mm. Och ris är...
อืมอืมดีมากลูกโอ้ยแข็งแรงบักหลาโอ้ยบักหลาบักหลาแข็งแรงแข็งแรงลีน่าแข็งแรงไหมเอาวีซะโอ้ยลีน่าแข็งแรงแข็งแรง
Men mamma då?
อืมมาม่า
Mommy,
มาม่า
no.
Mamma, mamma.
มาม่าocksåแข็งแรงแข็งแรง
Kräng, kräng, kräng.
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงอ่ะแข็งแรงแข็งแรง
Ät, ät, ät.
พะแนงมาสั่น
Mycket kyckling.
อืม
Wow.
ใส่พริกแกงนิดเดียวไม่ต้องใส่มากเพราะว่าทำให้เด็กๆด้วยค่ะพี่น้องสไตล์ฝรั่งอืมเก่งจังเลยลูก
Kyckling. Jag har mycket kyckling.
ป๊าดคุณนะคุณนะของลีนาคุณนะพี่น้องคุณนะคุณนะคุณนะว้าวอีแล้วซอสไหมลูก
No.
เนาะโอเคแม่ också mamma också tar två
Mm.
อืม
Nej, jag läste tre gånger.
โอ้ยหนูจะกินสามครั้งว่าสันลีน่าบอกว้าวบอกกระดุกติดจังเลยลูกวินฮอเมียไหมลูก
Nej.
Ja, tack.
แม่มินบอกว่าเจ้าอีกอ่ะ
En sista ris.
ไอกินเยอะๆเลยลูกไอ äta hur mycket du orkar ลูก
Jag vill äta... Aha, jag har en teknikidé.
อืมถ้าใส่ใส่พริกแกงเยอะมันเผ็ดสำหรับฝรั่งค่ะฝรั่งบ่เคย กินเผ็ดจังซี่นะเราฝรั่งบ่มักเขาอยากจะชิมด้วยอาหารรสชาติอร่อยบ่ได้แบบว่าด้วยอาหารรสชาติเผ็ดแม่นบ่ล่ะค่ะพี่น้อง
Jag vill äta พี่น้อง
อืมอืมท่านผู้ชมนะลูกอื
En sista.
ม
Den sista Tredje person.
อ๋อโอเคโอเค äta เลยลูกอืมอืมแซ่บแซ่บพี่น้อง เอ้ย
Sap, sap, sap.
พะแนงไก่พี่น้อง
Supergod.
Supergod เนี่ยบอกอร่อย มาก
It's so yummy.
Super, super, super god.
อืม
Super yummy.
I love both of you ลูกมาม่ารักหนูมากเลย
Thank you, Mom.
Thank you ลูกอ่าอ่า
Skål.
อืมขอบใจลูกลูกอ่ะเอา skål ละลูก Skål อ่ะโชคดีชนแก้วชนแก้วโชคดี
Skål, person, Shodi,
Skål, Tante.
โชคดีค่ะท่านผู้ชมอืม
What? Han dricker som du.
อืมแม่มินocksåกินเหรอแม่มินเก่งจังเลยลูกอืม Apelsin också. Blir med stor stark med C-vitamin ลูก
Mm.
โอ้ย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 
So yummy.
อ๋อ so yummy so strong อืมโอเคโอเคโอเค
Har jobbat mycket.
อืมแข็งแรงแข็งแรง Äta mat จ้าลูก
Mamma, jag vill, jag vill äta två gånger istället.
Två gånger เหรออืม
Mm.
อืมอืมแบบอร่อยมากจังเลยลูกครึ่งฝรั่งกินเป็นหรือเปล่าบักหลาคือเก่งแท้คือกินเป็นแท้ลูกอืมบักหลากับอีหลาเพชรเหรอบัดนี้บื้อ
Men jag, men jag tycker inte det är starkt.
บัดยามสิไปจังมาว่าเผ็ดอืม
Jag tycker inte att det är starkt.
Skål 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 อืมอืม
Skål.
Skål, person, Shodi.
Skål ท่านผู้ชม
Jag har redan druckit.
อ๋อ
Han, han dricker som du.
Ja, och du då? Vi klarar ju bara du kvar. Vill du ha lite sås?
Det finns.
Mm.
Det är bara du kvar.
Mm.
Mm. Vi väntar på dig.
Mm.
Yummy. I'm so strong now.
Oh, you're very strong. ป้าบักหลาแข็งแรงแข็งแรงโอ้ยลีน่าockså แข็งแรงอืมอืมแข็งแรงแข็งแรงโอ้ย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 
Oj. Karang, karang.
แข็งแรงแข็งแรง strong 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 อืม
It's so yummy.
So yummy อืมพูดแล้วลีน่าบื้อ Vi väntar på dig
Bye, bye, bye.
พี่น้องคะจังไดจังเจอกันไหมเนาะ Ska vi säga hej dåท่านผู้ชม
Bye
บ๊ายบาย
Bye bye.
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่สวัสดี
bye.